คณะกรรมการชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง รวมพลังแห่เทียนพรรษา เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2566 บริเวณท่าเทียบเรือหน้าทอน นายชยพล อินทรสุภา นายอำเภอเกาะสมุย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง ได้ร่วมแห่เทียนพรรษาประจำปี 2566 โดยได้จัดขบวนแห่ด้วยชุดไทย และชุดผ้าไทยอย่างสวยงาม ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสนใจถ่ายรูป สำหรับการแห่เทียนพรรษาในปีนี้ ได้นำไปถวายยังวัดแจ้ง การแห่เทียนพรรษาเป็นกิจกรรมวันเข้าพรรษาของชาวพุทธที่ได้กระทำต่อเนื่อง วัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา สำหรับการแห่เทียนพรรษาเป็นงานประเพณีที่รวมความผูกพันของชุมชนท้องถิ่น และเป็นกิจกรรมที่ทำให้ชาวบ้านแสดงออกถึงความสามัคคีกลมเกลียวในหมู่คณะ โดยคณะกรรมการชุมชนได้ทำเสลี่ยงแห่เทียนพรรษา ประดับด้วยดอกไม้อย่างสวยงาม ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของคณะกรรมการชุมชนและชาวบ้าน ส่วนการจัดขบวนแห่ล้วนเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจ ด้วยความสามัคคีของชาวบ้านในชุมชน จึงทำให้ขบวนแห่ดูสวยงามและตระการตา จากนั้นนายชยพล อินทรสุภา นายอำเภอเกาะสมุย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย และนางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย คณะกรรมการชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง ได้ร่วมกันถวายเทียนพรรษา พร้อมด้วยผ้าอาบน้ำฝน แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ต่อไป สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ต้นทานรีสอร์ท ร้านอาหารฮักสมุย